สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเออร์นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมเชียวเบนวอลนะครับตอนนี้ผมอยู่กับใครบ้างครับ
ผม GamerGhostTV หรือ Ghost Kung นี่นะครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวผม
อ่า
HerGamer Team ครับผมโจโจ
คิวผม Funnest Gamer ครับผม อีกคนนึงอ่ะ
จัดไปครับ
แล้วก็
จะไปไฟกับ
ไม่ขึ้นผม
แล้ว
พี่
นายเอฟเค
อีนัส AFK ว่าจะฟักทำไมผมขึ้นว่าเอ AFK วะ เดี๋ยว
ตอนเรามี5คน
อ้าว
คนไทยเต็มทั้งหมดเลยนะ
เฮ้ยทำไมเจ๊แดงได้ของฟูเร็วจังวะ
กูโหด กูเก่งจบ
<laughs>
เฮ้ยหมอโทษพี่หมอโทษพี่ ผม
มันเอาของตรงไหน
ข้างบนพี่
มันเอา
หมด
และ
แล้วเด็ก
ครับหมด
แล้วเราไม่ต่อบักเลยฮะ
อ๋อ
เห็น
ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะฮะออกไปเลยโอ้โหสีเขียวถึงก่อนนะเนี่ยแต่มันคนมันน้อยว่ะดูเด็ น่าไปทุบจังเลย
โอเค ใช่ครับน่าถูกเป็นนะครับผมไม่มี
อ้าย
เอาใครตก <laughs> เกาะ
อยู่
แล้วเหรอ
ตัวด้วยโคตรน่าเสียดาย
อยาก
กำลังจะ fast beach กำลังจะ
อีหนู
fast beach
โกงนี่หว่า
กำลังจะ fast beach กำลังจะ fast travel กำลังจะ fast travel กลับบ้านเลยตะกี้
กำลังจะปิดฟาสนะฮะกำลังจะฟาสบิด
เออ เดี๋ยว
คนน้อยมันไม่ได้แย่งอิดกันไงก็เลยต่อกันสบายเลย
เฟซเข้าเฟซเข้ามาแล้ว
เอาทองไป
พี่แนะนำปิดเฟซเถอะ
คนนี้ไม่ตอบไม่ได้ครับอีอี
อ๋อท่าน
เดี๋ยวต่อมาเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวต่อมา อะไรนะ
ต่อไปวันนี้
เอา
ฟาสบิดนี้ไม่ตกนะ
กล่อง
เอ้ย
สอง
บล็อกแม่งหมดอีก
ต่อหน้าต่อตา
บล็อกหมด ผมไม่อยาก fast แบบเร็วๆอะถ้า fast บิดเร็วเกิน
เออ
ไม่ต้องฟาสไงก็เล่นปกติไง
ผมแบบว่า
ต่อแบบระมัดระวังดีกว่าพี่ว่านะ
อืม
เดี๋ยวหนูแปะไอพีไว้ก่อน อันนี้
อะไรอะ
เอาขอแป๊บ
เออโอเคเฮ้ยกูระวังหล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 ัง
พี่โก๊
โอค่ะค่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โดนสวนแล้ว
โอเค
พี่โก๊ไหมนะไอ้นะพี่โก๊โดนสวนแล้ว
ตัวอะไร
เนี่ยมันเป็นแบ็กแมนเหรอ
สวนทางครับ
ใช
อ๋
่
อ
<clears throat> เดี๋ยวนะ
มันจ้องว่ะมันจ้อง
วันนี้นะฮะวันนี้เราเพิ่งกลับจากค่ายใช่ไหมพี่โก๊
คนไทยพี่
ใช่
ฮะคนไทยเหรอ
ไหน
บอกเลยว่าเหนื่อยฮะไม่
ไหนคนไหนเกินผมเกินไม่ได้
ไหนอีดอก
เออ
อีชะนีตัวไหนอยากโดนฮะฮะ
เด็กมันเอาเด็กมันเอาไหนเด็กคนไหนเอา
ฮะ
อ๋อ
เนี่ยเด็กคนไหนมันเอา เมื่อกี้เสียงใครตกอ่ะ
ไม่มีพี่ผมต่อ
เออ
เขาเอง
บล็อกอยู่
อ๋อโหตกใจหมดคิดว่ามันมาไงไม่ใช่หรอกเวล
ตอนนี้ดาเมจเขาเอง
เตียงกันยังเนี่ย
เริ่มการแล้วค่ะเดี๋ยวจะขึ้นบล็อกจะขึ้น
นะ เฮ้ยเด็กอยู่ไหนเด็กอยู่เงินป้า
บ้าน
เอรับเซอร์
อ้าวมันลงอยู่ด้านล่างเนี่ย
<laughs>
โอ
เออ้
ก็เราจะไปทำลายเขียว้เลย
เอ้าเราฟังแล ว
แต่
อ่ะโอ้แดนโอ้ใช้ไม่ได้จริงๆเลยเนาะ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีข้างหลังข้างหลังข้างหลังเอ้ย
ไปดัก
เพิ่งรู้พี่เพิ่งรู้ว่าทองอยู่ด้านล่าง
เดินตก โคตรฮา what the fuck เดี๋ยวเล่นอะไรกันโอ้ fuck
ตัวล่างนะฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
พี่เต้อยู่ไหนเนี่ยพี่เต้ไม่บอก
How to MLG
โอเคหรือจะเอา ถึงมันเอาเอ้า
หรือจะ L หรือจะเอาไอ้เขียว
เอาทิ้งให้ทองเฮ้ยทิ้งทองให้เฮ้ยดีมริเวอร์ดีมริเวอร์คนไทยยัดแค่ ทีมริเวอร์โอ้ยมีเอา
อืม อ่ะใช่เหรอ
คนไทยทั้งทีมแล้ว
ผมทำหน้าที่แบบเนี้ยแย่จัง
โดนฆ่า
เยี่ยมไปหนึ่งครับผม
เฮ้ย
หนึ่ง
เฮีย
ทีมริเวอร์
หนึ่งหนึ่ง
เอ้ย
ทีมริเวอร์ตายแล้ว
กระโดดผิดไอ้เหี้ย
วิธีดี
เอ้ยเอ้ยน้ำเงินมากลางน้ำเงินมากลางน้ำเงินมากลาง
วัดดีวัดดีเฮ้ยดี
จำ ลงไป
ตายตายตายกระโดดพลาดนิดหน่อย
ฆ่ากันนี่เล่นอะไรกันเนี่ย
พี่ที่โดนทำอะไรเนี่ยฮะ
มาละ
การบ้าน
อ๋อเดี๋ยวการอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่
โอ้โห
ฝรั่งเขาก็กันอย่างนี้กันนะ
แดนไปดูกลางเร็ว
แป๊บหนึ่งพี่
อย่ามัวแต่อยู่บ้านนี่แดนไปมีกงมีเกาะก็ไปกลางไปเร็ว
พี่เต้ พี่
ผมขอเวลาผมขอ
ไป
เกาะครับ
เลยสักหนึ่งอันพี่
ไป อย่ามัวแต่เก็บ
เออไปก็ได้วะโลกนี้มันอยู่ยาก
มัวแต่เก็บของนั่นแหละโอ้ย
ของกูฟูไงพี่
นั่นดีตอนนี้
ฟูก็อะไรเร็วๆไป
ครับครับ
เหลืองเหลืองคุมเหลืองคุมเหลืองคุมกลาง
แบบ
ก็นั่นแหละบอกแล้วแดนบอกให้รีบไป
ครับครับครับพี่ผมขอโทษพี่ขอโทษ
ตะกี้ ไปเร็วๆไป
เขาพูดใจเย็นครับ
เอาใครทิ้งทองให้ขอบคุณครับ
เหมือนโด่งเมาหรือใครเมาเหมือนแดนเมา
กินแป๊บ
ฟังเสียงแบบเมาเหมือนแบบเมากัญชาหนักมากอะไรประมาณ
แล้วก็ดม
เฮ้ย
หนึ่ง
โจ๊ะโจ๊ะสวัสดี
นะ
ผม
เฮ้ย
โอ้เกมไหมครับ
ตอบไปเหลืองนะ
อุ้ยตกใจ
ลดเสียงค่อยคิว
ผมตอบไปเหลืองนะผมจะรัดอ้า
จริง อุ้ยเดี๋ยวนึกว่าน้ำเงินทีมเราโอ้
ตกอีกแล้ว
my goodness เดี๋ยวนะ
และบาย
ทำไมกูตกบ่อยอย่างนี้
ยูเคน
กลับฐานไม่ได้ค่ะ
อาเจ๊แดงผมให้
พี่อยู่ที่นั่นก่อนพี่คุมเลยก็ได้นั้นละ
โถเอ้ย
ไม่
น้ำเงินล่ะ
พี่เต้ครับ
อยากได้
ได้
ผมมี
เลย
อย่างโดด
เรื่องอยากจะถามครับทำไมผมตกบ่อยอย่างนี้ฮะ
พี่เต้ผมบุกให้นะพี่
ตุ้มเฮช
โดจะมากันบ้านแทนพี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่บอกเอง
ไม่เป็นไรพี่
โอ้ใครบุกนะใครบุกนะ
ไม่เป็นไรตอบด้วยแบบ
ผมเอง
ผมต่ออยู่
เดี๋ยวเราไปแล้วไปแล้วไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว
พี่เต้ว่ะ
เต้พี่เต้ช่วยหน่อยวีวีวี
อย่าตายนะอย่าตายนะ โอเคโอเคตะลุมบอลตะลุมบอลถึงเวลาตะลุมบอลแล้วหนูนี่ข้ามัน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 ขอบคุณสีเหลืองขอบคุณที่หลังไม่ต้องนะจ๊ะ
สวย กลางที่กลางได้
เอ้
ไม่ต้องนะจ๊ะหนู
ยทำไมกูลื่นตกอีกแล้ว
เติม โด่งเข้าบ้านโด่ง
อ่าไม่ดีอีกแล
โอ้ปิ้วค่ะเดี๋ยวนะมึงสติ๊กเหรอมึงสติ๊กเห
ว
กลางโลกเยอะเข้าบ้านเถอะยิง
รอฮะ
ไม่เอาไม่เฝ้าผมจะบุกผมจะเนียนไปเหลือง
มันเปลืองของเข้าใจไหม
เอ้ย
พี่เต้พี่เต้เดี๋ยวผมบุกให้
พี่ ผมแลกแค่บล็อกอย่างเดียวยังมันจะเปลืองยังไงวะเนี่ย
ตายตายตายห้าตายห้า
นั่นแหละ
ในตัวผมมีแค่บล็อกเนี่ย
เดี๋ยวป่ะเรา
ผม
ผมเอาหน้ามา
ไปมาพี่โก้ดำเลย
เอา
เอาแล้วเอาแล้ว
บล็อกเลยนะ
สวยไปเลย
อุ้ยเอาแล้วโอเคครับเอาแล้วแนวหน้าให้แล้ว โอเคไปไป นะพี่แนวหน้าสองคน
มีการอุกกลับด้วย what the fuck dude
ที่โดด
โอ้
ได้
เหลืองวัดดีวัดดี
เอาพี่โก้พี่โก้
เออจริง
อุ้ยเกือบ
เดี๋ยวนี้
ไม่ร่วง
ไป
อ๋อ
อ้าว
อ๋อน้ำเงินน้ำเงินระยะนี้บอกเลยว่าป่าไม่ เฮ้ยระวังหลังน้ำเงินเข้าน้ำเงินเข้าโอ้ยิงไม่โดน
เออเหลืองโง่ดีเนาะ
เหลืองงอนดีเนาะ
เออ
โอเคได้สองว่ะ
ผมนึกว่ามันยืนจ้องใครอยู่เอ้าพอผม
อันนี้อยู่สีน้ำเงินนี่ว่า
ผมพอ
เหลืองมาขุดเหลืองมาขุดใช่ไหมเหลืองมาขุดเหลืองมาขุด
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุ้ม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 
ช่วยด้วย กันทันกันทัน โอเคกันทันนะ
โอเคโอเคจัดวัดเด็ดจัดวัดเด็ด
โหดีดีดีโหยนี่ไงสีเหลืองมันโง่
พี่นนท์พี่ชินนท์พี่ชินนท์เอากล่อง Ender Chest มาวางต่อดิ
ไม่มีทองโว้ยพวกท่านเอาไปใช้กันหมดอ่ะ
มีหกก้อน
หัวทองพี่มี
มีหกให้มีให้หกอ่ะ ไปเลย พี่นนท์หลัง
ความแป๊บนึงนะจ๊ะ
ก้อย
6 อัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก้อยก้อยก้อย
3 4 7 8 9ต้องการอีกเออต้องการนี่แหละ
เกือบ เกือบแล้วไง บ้าน โอ้ดีที่เห็นนะหันมาเห็น
เฮ้ยพี่ผมบอกเลยถ้าจะบุกเหลืองอะบุกตอนนี้เลยดีกว่านะมันยิงผมโย
วางผิดอ่ะ
ผมไม่ได้คนตายหมด
โอเคโอเค
ไม่เออใช่มัน
มันยิงผมอยู่สองคนเลยมีเกาะสองคนเลยยิงผมอยู่ไอ
ไม่ได้
ไปเอาทองสี่ก้อนครับโยนไปแล้ว
เอ้ยเสียงใครเสียงใคร
สีฟ้ามาสีฟ้ามา พานี้พานี้พานี้
ฮานิฟฮานิฟฮานิฟเฮ้ยฮานิฟเอาทองมาให้เปล่าเดี๋ยวนะเฮ้ยฮานิฟกิฟทองทูมีไม่ให้เหรอไม่ให้เหรอนี่จะฆ่าเหรอนี่ฆ่าเลย
เปล่า โอเค โอ้พี่เต้ลาดผมอ่ะ
<laughs>
จะ
มาถึงรอบเดียวเรียบร้อยเลย
ใจ
ไง
อย่าเป็น
เหลือง
กันไหน
คน
มาอีกแล้วเดิมแล้ว
เด็กมันเอาเด็กมันเอา
เด็กเด็กฟ้าเอาเด็กฟ้าเอาเด็กฟ้าเอาได้
อาโจอาโจ
<laughs>
เด็กฟ้ามันเอาเด็กฟ้ามันเอาโอเคเด็กฟ้ามันเอา
อาโจอาโจ
นี่เด็กฟ้ามันเอาครับผมเด็กฟ้าตายฮะ
เฮ้จัดว่าเด็ดอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวผมขอไปกลางแป๊บนึง
เอาแหลกแหลกนี้อยากกันบ้านอยากกันบ้านมากเลย
ตุ้ม เฮดเอาไม่เฮด
พี่เต้ยิงคุ้มให้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปแย่งทองกลางก่อน
หน้าเต็มหน้าเต็มตาค่ะรอบนี้
พี่เต้ยิงคุ้มให้แป๊บนึงนะเฮ้ยพี่เต้
เสียบครับ
ต้องมีพีเอ็กใช่ไหมต้องอ่ะเดี๋ยวถูกเอง
เอาตรงกลางให้หน่อย
นี่น้ำเงินจะกระทันแล้วโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันวิ่งกลับมันวิ่งกลับ
ก็ได้ เอ้ยเอ็กเล็ก
ไม่ให้กลับไม่ให้กลับเฮ้ยทอง
อ้วนอ้วน
นะไม่ต้อง
เยอะนั่นวิ่งกลับไปนั่นไงฮะนีฟเหรอจ๊ะนีฟเหรอนีฟเหรอ
ก็ได้
พี่เต้
เอ้ามันไม่ตกวะ
พี่เต้ครับ
อะไรเหรอจ๊ะ
พี่เต้เอาที่ขุดมาปะครับ
อะไรวะ
ฮะ
พี่เต้เอาที่ขุดมาปะครับ
ไม่ได้เอามาเลยครับ
ชิบหายแล้วครับผมอยู่ใต้ติดใต้น้ำติดใต้น้ำฮะแล้วไม่มีที่ขุด
โอ้เดี๋ยวเราเอ้ยตีมันไม่โดนตีมันไม่โดนเอ้ยเดี๋ยวนะมึงโกงเหรอ
skill การยิงธนูพวกมึงกากมากบอกได้คำเดียว
ผมไม่มีนะครับเดี๋ยวเนาะ
พี่เต้พี่เต้พี่เต้ดูมันยิงผมดิ
เอานี่ไปได้นี่ไปได้
ตามมาไหม <laughs> อะไรครับ
ดูไอ้เหลืองยิงผมอยู่ดิ <laughs> ยิงไม่โดนเลย
ยิงไม่โดนเลย
ของ
มันกากฆ่ามันเฮ้ยแต่เมื่อกี้พี่แหลกนะไอ้นั่นมันทุบพี่เรา
เยอะ เดี๋ยวช่วย ยืนช่วยกันก่อนเพราะรู้สึกแหลกมาก
เอาแล้วมันไปไหนแล้ววะตอนนี้ใครอยู่กลางนะสีแดงอ๋อเฮอร์เกมเมอร์
เฮ้ยผมต่อเกือบถึงเหลืองแล้วนะแต่มันยิงผมอยู่สิตอนนี้ บอกเลยว่า
โอ้ ตกโดนทีนี่มีตาย
บอกเลยว่าเราสามารถบุกได้สองทางสองทางสอง
หนูเอ้ย
ตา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 ขี้เกียจจะบอกเพราะมันจะแหลกมันแหลกชิบหายเลย
ทางสองทาง
ไปมาจะเอาเลยจ้ะ
พี่ก๊อตพี่เต้บอกเราบุกได้สองทางนะบุกทาง
รับแซบครับผม
บนฟ้าทางที่ผมต่อ
การบ้านก่อนดิสการบ้านเนี่ย
ทางที่ผมต่อหรือทางตรงกลางก็ได้
ล้วงหนึ่งค่าศึกล้วงหนึ่ง อันนี้มาพร้อมดาบเหรอจ๊ะเอาไม่ตายเออแต่
สึกบุกเข้าสึกบุกเข้าสึก
ศึกบุก
เออ เดินตกตายเอง
จบศึกข้านึกแต่ลบ แต่ลบ
ยิง
พี่โก
เอ้ยบอกเลยพี่บุ
ไม่โดน
ให้กินอาหาร
เอา
กเหลืองเลยเหลืองยิงผมทุกคนเลยเนี่ย
มันมีคนเฝ้าตรงนี้ไงเห็นไหมเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวจะโยนไป
เฮ้ยไอเชียนี่ละเฮ้ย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 
ไหมใส่กองใส่กอง
เอาโอเคลืม
เฮ้ย
อย่างนี้มัน
พี่ตี
ใส่ได้
จะบักหาย
มันไม่โดน
นะ
นี่ตายหนูอย่ามาซ่ากับพี่ นี่เจ๊
พี่ก๊อตไปช่วยพี่เต้หน่อยแล้ว
ไม่พี่ช่วยคุมบ้านอยู่เนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่มี pickaxe บาขอสักอันหน่อยดิ
พี่ช่วยคุมบ้านอยู่ไม่ใช่หรอก
พี่ก๊อตพี่ผม
เดี๋ยวพี่เนียน จัดว่าเนียนจัดว่าเนียนบอกเลย
เออ ไปเลยไปเลยพี่ผม
โอ้เชี่ยมันเห็นพี่แล้วครับกูไปแล้วมึงเอ้ยกูเนียน
ไม่เน็ตกากขนาดนี้เนี่ยเรา
ถามว่าเนียนไหมถามว่าเนียนไหม
นี่เน็ตทูหรือเปล่าเห
ก็เนียน
ก็ใช้ได้อยู่พี่โก้ไปช่วยพี่เต้แล้ว
รอ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
พี่กะ
วันนี้กาไอโจ
โอ้ตายก็ได้กูมีผี what the fuck มันจะฆ่า
อ่า
แล้ว
หนูเข้าใจคนกันบ้านมาเนี่ย
เออ
นี่ไงล่ะอีหนูอย่ามาซ่ากับพี่ทีหลัง เฮ้ยจะตกตายโอ้แต่มันตีจัง
เออ
ผมช่วยพี่ไม่ได้อะประเด็นคือการบ้านช่วยกันบ้านอยู่ให้บ้านหนาก่อน
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไอ้พวกนี้โอ้โห
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โอเคพี่กำลังจะลอยฐานมันสีเหลืองนี่มัน
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยรอแป๊บรอแป๊บ
บอกเลย
โอเคเดี๋ยวใส่ในกล่องให้แล้วกันมันนึงนะกล่องนี้นะ
เนี่ยจุดแดง
กองไหนก็
กล่องนี้ โอเคอ่ะ ได้ละ
อืม
โอเคเดี๋ยวพี่
เราใส่เอ็กซ์เค
เฮ้ยดูพี่เซ่
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็น <laughs> เออเด็กมันเอาเด็กมันเอา โอ้มันเห็นมันเห็นค่ะมันเห็นเราค่ะ
เออ แบกิวนะฮะวันนี้ผมก็จะไปตบ
มีเสียงเหมือนใครเดินแถวบ้าน
สีเหลือง อะอะไรนะ
ตอนนี้นะฮะก็แบบโดนข้าศึกรุมล้อมนะครับออกจาก
อ่ะก็ตอนนี้
ตรงนี้ไม่ได้เลยใครกำลังมารีบมาเลย
สีเหลืองนะฮะ
เฮ้ยพี่ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมจะเนียนไหม
ยิงธนูจังเลยเว้ยยิงมายิงกลับไม่โกง
แบกิว เดี๋ยวแบกิวนะฮะวันนี้ผมก็ทำการไปตีตีกัน
ไม่โกง ไม่โกง ไม่โกงบอกเลยว่าไม่โกงแต่จะปิว
ไม่รู้เรื่อง
พูดอะไรวะ
เดี๋ยวผมแบกิวนะฮะ
นั่นแหละคือคำถามนั่นคือคุยอะไรกัน
ที่ผมโดนจริงครับผมเลยพูดไม่รู้เรื่องนะโทษขออภัยครับ
เออดีดีดี
อะไร
เรา
วิ่งแล้ววิ่งตกเออดีดีดี
ก็ แบบตกแล้วแบบ
เฮ้ยทุกคนโอ้ยโดนข้าศึกรุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเดี๋ยว ปิวไปหนู
จาก นะผมที่ช่วยผมยิงผมตายนะผม ก็ถ้าไม่ได้เขา
โอ้เจ้ยเอ้ยตกใจอ่ะ
ถ้าไม่ได้สีฟ้านี่ผมไม่มีที่
เอ้ยสีฟ้าแม่งยิงตกว่ะ
จุดยืนเลยนะครับ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เอาว่ะสีฟ้าเอาว่ะ
นั่นแหละครับผมถ้าไม่มีสีฟ้านี่ผมไม่มีจุดยืนเลย
นี่โคตรเซ็งไปฟาร์มสีเขียวก็ได้มาทำไมสีเราของทรัพยากรมันน้อย
ไปเออพี่เขาไม่ได้ไปใช่ป่ะของน่าเยอะตอนเนี้ย
นะฮะ
แต่
พี่ที่ฟาร์มทองที่ทำ
ก็ขอบ
หนูขอโทษ
ไปอีกแล้ว
เขียว
พี่หนูโดมากันบ้านหมดแล้ว
เออพี่คือผมเนี่ยแหละฟาร์มอยู่สีเขียวพี่
<laughs> โอ้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช้เลยใช้เลยโอ้โหน้ำเงินมึงมีธนูด้วยค่ะจิบหายแล้วกลับแป๊บ
กลัวพี่ถามว่ากลัวพี่ถาม
ก็ ผู้สนับสนุนอย่าง
เต้ครับช่วยอะไรอย่างได้ไหมครับพี่ ช่วยยืดตรงกลางให้แป๊บนึงได้ไหมพี่ตอนนี้ของผมฟูแล้วผมจะรีบไปข้างหลังมัน
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรแล้วไปดิไอ้ดีแดนโอ้
ตัวเปล่านะซาได้หมด
พี่เต้
ได้หมดถ้าสด
แดน
ต่อเลย
เอาธนู
เพื่อ
พี่เต้
เอาธนูยิงมันแบบ
ต่อบล็อกกันครับ
เออ
แม่ก็ตอบบอกอ้อมก็ได้
ยึดกลาง
กระโดดซ้ายขวาหน้าหลัง A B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  ซ้ายขวาหน้าหลังเอือ
ขอทำน้องแกะก่อนแล้วกันนะ
มันได้ตักอ่ะถ้าแดนช่วย
ในกล่องมีเยอะพี่ไอ้ ผิด
พี่โก้พี่โก้ผมพี่โก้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 รีบเอาของมาเลยเดี๋ยวจะไปกับผมเลย
ไม่มีไม่มีจะไปรื้อทำไมไม่มี
เดี๋ยวผมแทงให้
ลื้อเล่นลื้อเล่น
ได้ไม่เองช่วยยิงธนูใส่มัน
ไม่ แก ต้องไปเลยไม่ใช่บอกเดี๋ยวช่วยแทงช่วยแทงแกต้องเป็นคนแทงไม่ใช่อะไร
ก็ใช่ไงรอพี่โก้ไงผมไปคนเดียวมันไม่ไหว
แล้วใครยิงกัน วะ
อะไรคิดว่าพี่ไหวกันแล้วพี่
ไอ้ แดนที่
แกะไปเลย
รีบไป
แหลกเว้ย
น้องแกะฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันน้องแกะเออน้องแกะฆ่ามัน
อื
โดนโดนโดนเอ้ยเดี๋ยวขอไปสีน้ำเงินเอ้ยสีเขียวก่อนนะจ๊ะไปแล้วอีหนู
ไล่ละ ได้วิ่งไปสีเขียวเลย
เฮ้ยใครอยู่สีเขียววะเดี๋ยวนี้
แดนมา
แดงแดงสีเรา
แดนไม่แดนมาพี่แดนอยู่
เออแดง โอ้มันตามว่ะฆ่ามันฆ่ามัน
พี่เอาไว้ตรงกล่อง เล็กนะ
kill him kill him kill him เออติดติดติด เออแดนเปิดทางเปิดทาง
เฮ้ยเหลืองต่อมาข้างๆนะ
มาเดี๋ยวพี่เปิดพี่เปิดช่วยพี่เปิดช่วยเอา
บอกเลย
โอเค
ติดติด ไม่ไปไม่ได้ไปไม่ได้มาโถเอ้ย
เดี๋ยวกำลังไปนะกำลังไล่ให้อยู่ไล่ไปตรงกลางให้
โอ้แดน
เดี๋ยว
มันยิงไม่เข้าอะไรเลย
ซ่อนแทงก่อนเก็บแล้ว
เออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ยิงแล้ว
ไปมายิงผมอยู่
ยิงไป เน่ามาเน่า
เออ เออเออฆ่ามันลุมลุมมันลุมมันเออนั่นเออเอามือเปล่ามือเปล่าก็ซาได้
อุ้ยผม ตาย ผมแหลกว่ะ
เออมันตายยากจังวะ โอเค
เน็ต ดาวมากโอเคแดนได้โอเคเจ๋ง
น้ำเงินกำลังมาอีกตัวนะระวัง
เสียงโกกระตุกเลยอะ
ใช่ไงเน็ตดาวไม่รู้เป็นไรใครทำอะไรอยู่วะ
ดาวเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่กี่เดือนกี่เดือน
โอ้ยไปเล่นที่อื่นนะพี่นะมุกนี้
ดาว สองขีดได้ เป็นม้าได้ไหมเนี่ยโอ้โหแขนไม่ลงไอ้บ้าเฮ้ย เนี่ย
ฟาร์ม
คิวตัวมีธนูเรียบร้อยไอทีมเหลืองเนี่ย
ไป
ตอนนี้อยู่ผมแบกิวนะฮะตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บเหล็กนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็จะทำการโจมตีสีน้ำเงินนะฮะ
เยสโดแดนเป็นคิว
แดนหรือเปล่า
เออแดง
เป็นคิวโดยชัตดาวน์แล้วมีคนปิดไฟแดนไปแล้ว
ชัด
กับฐานแป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่
ฟาร์มครั้งสุดท้าย
ฟาร์มครั้งสุดท้ายของพี่เต้ตื้อ
ฟาร์ม ไม่ใช่แบบไปเกิดฐานปุ๊บโดนธนูยิงตายเอานี่จบเลยนะ
จบเลยแบบนี้แบบ
เลือดเหลือนิดเดียวด้วยของที่ไปฟาร์มมา
ขึ้นเลย รู้สึกไรเน็ตเราดาวมากครับตอนนี้
ตรงกลางมีใครยึดไหมครับ
ดูสิครับ
ต่อด้วยค่ะ
สีน้ำเงิน
Somebody tell me
เก็บไปเยอะเลยนะ
อ๋อสีเหลืองแม่งยึดค่ะไม่ไปก็ได้วะ
สีเหลืองเหิมเติมเด็กมันเอา
นะครับกลับมาแล้ว
เด็กมันเอาอ้าวเน็ตสีเหลืองเหลือสี่ เด็กมันเอาเด็กเอา
เหลือสี่เลยสีเหลือง
เกลียดเสียงโกดอะ
เด็กมันเอานะครับเด็กมันเอา
เออ เออ
ได้เด็กมันเอาเอาไปตบมัน
รู้สึกว่าเสียงมันดัดจริตแปลก
เสียงเฮี้ยมาก
เฮ้ย
นะเกิดอะไรขึ้นนี่
โอ้เสียง
ผมแหลกว่ะ
ๆไม่เอาสนใจพี่เน็ตแหละ โกดจะการบ้านแทนไม่เอาเดี๋ยวเขาไปปลูกเอง
เสียง
เฮ้ยเน็ตเป็นไรอ่ะ
โอเคจัดเลย
เฮ้ยเน็ตดาวแปลกๆนะเนี่ย
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว
ฮะ เออ
เกี่ยวอะไรวะ
พี่มุกใช่ไหม
<laughs> นี่มุกหรือเปลือกหอย what the fuck
เออใช่
เราต้องยิงกัน <laughs> ไม่ใช่
อืม
เฮ้ยมีทองอีกก้อนหนึ่ง
13 นาฬิกามีไอ้เหลืองมีไอ้น้ำเงินมา ไปไปไอ้น้ำเงินเวน
โอ้ยการบ้านแทนเขาไหมล่ะ
เงิน
น่าจะไหว
ไป
ไอพี่เก็บเหล็กไว้ในกล่องนะจ๊ะ
การเป็นต่อ
กันนะ
ใช้เลย
กลัวจะติดตัวกลัวมันมา
เวลากัน วางแนวไว้
อะไร
วางวาง
เฮ้ยเกิดขึ้น
โอ้ถ้าได้ไปบุกอีกนะบอกเลยปล่อยน้องแกะแน่ๆ
ไปละ ไปไป
โอเคทำแกะไว้แป๊บนึง
ใครมีเด็กบ้างคน
เฮ้ยน้ำเงินมันมีคนเอาด่าให้ผมว่ะ
อ่ะมีการให้กันด้วยเหรอ
เฮ้ยน้ำเงินมันให้ด่าผมว่ะ
<laughs> โคตรดี
เฮ้ย เออเออเออดีน้ำเงินให้ด่าผมว่ะ
แต่ปะ <laughs>
เฮ้ยเหี้ย
นี่แหละ
กูงงเลย
เขาไม่ได้ target เราอย่างเดียวนะ
เออขอบคุณนะน้ำเงินนะ เราคุยน้ำเงินทุกคนนะขอบคุณน้ำเงินทุกคน
<laughs>
ตายเลย
ก่อนนะ ไหนดูซิทำ pickaxe สักอัน
คุณผู้สนับสนุนใจดีจากน้ำเงินครับผม
ก็ จะแจก
ที่ให้
เฮ้ยทองเกิดสิพวก
ลูกธนูแก่เรานะครับ
เออผมจะไปบุกแล้วผมไม่นี่แล้วผมจะแทงแล้ว
น้ำเงินมันอะไรมันจ้องเหรอ
อื
มาแล้ว
ได้
ม
มาแล้ว
เสียงตอบป๊อกป๊อก
มาเลย
อื
ไม่ต่อข้างบน
ป๊อกป๊อกป๊อก รถวางไขว้ทำไมอะแกอย่าวางไขว้
อ้าวเหรอ
โอเค ทำอะไรกันนั่น
อย่าวางไขว้ไปช่องวางไปแล้วช่างมัน
ฮะทำอะไรกันนี้
ต่อ
แกไม่
เอ้าให้ทองผมมาพี่เต้
<laughs> ทองด้วยเอ้าโคตรจะแจ่ม
แกเขาไปบุกเลยนะโกดกันนะ
ได้
ใครน้ำเงินอะนะ
เออ
จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ดน้ำเงินน่ะ
เฮ้ยเอ้ยเรามีพันธมิตรแล้วไปสีเหลืองดีกว่าไหม
พี่ก็ไปอยู่เมื่อกี้มันฆ่าพี่
เฮ้ย เน็ตมันชักจะเกินไปแล้ว
ใจเย็นค่อยๆเล่น
เน็ตมันเกินไปแล้ววันนี้เฮ้ยไม่ใช่เรื่องแล้ว
เงี้ย เงี้ย เฮ้ยแม่งโคตรใจดีอยู่นะ
เฮ้ยไอเนี่ยใจดีไอเนี่ยใจดีแต่คนอื่นแม่งยิงเราไอฮาน
ให้เรา
เร็วมากเลย
จริง
ไอก็
เฮ้ยไอ้นี่เอาไอ้นี่เด็กมันเอาเด็กมันเอาโอ้โห
fucking shit
ขออนุญาตได้สเต็ปเกียน
ไอ้วาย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 
ไอ้นี่แม่งใจ ทองทองทอง กิฟทองกูมีผีกิฟทองกูมีผีแล้ว
Give talk to me peace peace
<laughs> พี่รออะไรนั่น
ถามพี่เต้ว่า พี่เต้ตอนไหนฝั่งไหนบ้างที่ไม่ได้เป็นพันธมิตร
ทอง
โอ้ยเหี้ย
เรา
ตอนนี้เนี่ยสีน้ำเงินไอ้ที่ชื่อว่าอะไรเนี่ยอะไรเดทเนี่ยไม่รู้อ่านชื่อไม่ออกตัว
น้ำเงิน
เน็ต
A นำหน้า AX อะไรเนี่ย นะ
เอาพี่แอดก็อยู่ในตัวอโดก็ขาด
อู้ใครยิงวะ ใครเขียวเลย
น้ำเงินพี่น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เอ้ยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินอ้า มันมีคนเดียวใจดีกับเราเว้ยนอกนั้นมันก็ไม่ใจดีกับเราแล้ว
เด็กมันอ้าง เอา
น้องการมันสารชั่วฮะสารชั่วฮะ
แต่ละเร็ว
เลว
ก็ด่าเขา
นี่ ไง
เปล่า
อะไร
มัน
อะไร
จะ
เอ้ยฟาร์มหน่อยนะจ๊ะหนู
พี่รอไปพี่
ตอนนี้
รำคาญ
รอไปพี่รอไปหนูเห็นแล้ว
รำคาญ
โอเคตอนนี้จะกันบ้าน
<laughs> ทุเรศเลย
เออทองทองทองเออฟาร์ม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 เออแม่งใจดีเออแม่งใจดีมาก
เอ้ย พี่ชินผมอยากจะบอกอะไรให้นะบ้าบุกเดือ
บาบุ
เน็ตครับเน็ตขอบคุณครับ
สีไหนน้ำเงินเหรอ
เอ้ย เอาไอ้ควายเดินล่วงเองดีเรียบัฟฟาโลเหลือเกินมึงเอ้ย
เอา ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มึงนี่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 อย่างงี้กันนี่ตกไป
สีฟ้าเหลือสี่ครับ
นี่นาย
เอ้ย
ตอนนี้
เฮ้ยเราห้ามฆ่าไอ้ตัวนี้เว้ยมันเป็นคนดีมากนะ เนื้อในเนื้อใน
ไปพี่ไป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 
ใน
เฮ้ยดาบพี่จะดักสปอน
ไป
ปล่อย
พี่ชินพี่ชิน
นายต้องยอมให้ทีมนายตายนะ
พี่ชินขึ้นไปเร็ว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 จะตายแล้วเร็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 ว
you know ตุ้มตุ้มตุ้ม
เรียบร้อยครับ
เอ
GG ครับผ้มสีฟ้
ยรัดช็อตเพ
เดี๋ยว
า
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเคลียร์เลยครับผมเคลียร์เลย
พระเดชครับจังหวัด
กันบ้าน
ใช่ไหมมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมมึงอีดอกอีกตัวนึงอยู่นี่ อีกตัวนึงไปไหนแล้ว ลงน้ำไปแล้วเหรอ
เฮ้ยน้ำเงินน้ำเงิน
ไปไหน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 
น้ำเงินพี่สงสารมันสงสารสงสารหวัดดีนาย
สวัสดีได้
เราไปฆ่าสีเขียวนะ น้ำเงินแม่งน่าสงสารว่ะตัวนี้
เหลืองใช่ไหม
ไอ้สีเหลืองกำลังไปบ้านสีเหลืองกำลังมาบ้านเติงนะ
ใช่
เอออย่าฆ่าน้ำเงินตรงกลางนะพี่สงสาร <laughs> ไม่ใช่ไปทุบเตียงเรา
ใครก็ได้ดับ
what the fuck
ก็เอาดาบมาออกพวกป้องกัน
ออกแล้วออกแล้วแต่คือจะดูว่ามันจะมายังไง
เขาให้ทองเราอะ
ใจดีพี่บอกแล้ว
โคตรน่ารักอะชอบอะ
โอเค
<laughs>
น่ารักอะคนไทยปะเนี่ย
น่าจะ
น่าใช่ เด็กสี่ขีด
มันจะโดนแบนไหมเนี่ยมันเป็นพันธมิตรกัน
อายุด้วย โดนกะโดนนี่ซิกแอคช่วยเลยมันบุกเข้าบ้านแล้วช่วยหน่อย
ฮะ
เอาเข้ามาแล้ว what the fuck เดี๋ยวนะ
ไม่หาย
อยู่ไหนอะไม่เห็นเลยโอเคแล้ว
เออโอเคโอ้ยจะกลับไปหาไอ้นี่
นั่นแหละ บุกเข้าไม่ได้บุกเข้าไม่ได้นะ
กัน รถกันกัน
ลืม pickaxe ไม่ใช่หรอก
เขาได้บอกกูว่ามีแองด้วยแต่มันก็ทุบช้านะเพราะว่าเราหนา
ไม่ ได้เพราะว่าเจอแบบอย่างนี้เหมือดิ
บุกยังไงให้มันไม่เห็นไม่อยากตายเพราะธนูนั่นเนี่ย
เดี๋ยวผมจะผมขาธนู
เกียร์
ไม่อยากตายเพราะคมดาบของมัน
แป๊บนึง เดี๋ยวผมขาธนูก่อน
ธนูนี่ก็จะแบบ
เออใครก็ได้ฟาร์มของเขียวหน่อย
ผมฟาร์มน้ำเงินอยู่
นะเฮ้ยเหลืองมาเหลืองมาเหลืองมา
ก็อยากออกจากฐานนี้ถ้าเป็นถ้าท่าน
ไม่เอาของมาเนี่ยฟาร์มไหม
เอ้ยนั่นไงโอเคจัดว่าเด็ด
จัดไฟกระพริบ อยากได้สับ
ไฟกระพริบด้วย
เกียรติ ฝึก
อ่ะใครบุกน่ะโดงละ
นะผมอยู่นะเอ้ยนั่นมันแดนนั่นมันแดนนั่นมันแดนบ้าไม่ใช่ผมนะ
ได้ได้ โอ้บุกแล้วนี่อันนี้
อย่านะนั่นมันไอแดนเออ
ฮะแดนเหรอ นั่นไงมึงเรียบร้อยตายทั้งฐานอีหนูตายทั้งฐานนะจ๊ะ
เออเออดี แดนแม่งซุ่มเงียบอี
โอเค
แล้วสีน้ำเงินนะ
อี
เรียนซุ่มค่ะเดี๋ยวนะ เหลือแค่น้ำเงินคนเดียวเท่านั้น
นั้นไปไหนแล้วอะ
ใบไม้ไม่ทันหล่นลงพื้นไม่ใช่ละ
แล้วน้ำเงินสุดที่น่ารักของเราไปไหนแล้วอะ
โอ้โหน้ำเงินโคตรจะน้ำตาไหลบอกเลย
น้ำเงินอยู่เขียวเอ้ยเออถูกแล้ว
พี่
เอ็มโคตรจะน่าสงสารเขามากจะฆ่าเขาได้ลงคอเหรอ
น้ำเงินอยู่เขียว ผมมาลง
ส่งแล้วพี่
ดูดิพากันระดมพลไปขนาดนั้นเขา
พี่เราไม่ฆ่าเราแค่ปล่อยแกะพี่แล้วแกะมันวิ่งไปหาเขาเอง
ไม่กลัวเราเหรอ <laughs> แค่ปล่อยแก
จริงๆแค่
มันถึงไม่ได้เป็นเงื้อ
คนเราไป
แล้วแกะมันวิ่งไปหาเขาเองเชื่อไม่ได้
มือของเรา
ประชาเกี่ยวปะ
อะ หนีไม่พ้นอะ
โอ้โหดูเขาปล่อยใส่เราเขากลัวเราไปฆ่าดูโอ้โห
มาทุกคนเราไปตั้ง5 คนเนี่ย
โอ้โอ้โอ้แกะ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 
แก
เราไปตั้ง 5 คนเนี่ยเราเรียก
เนี่ยเขาเริ่มตอบโต้แล้วครับจังหวะนี้เนี่ย
เลยเนี่ย
วัดดีนายวัดดีโอ้น่าสงสารโอ้โดนลุมยำเป็นพี่พี่ก็ตายนะบอกเลย
เฮ้ยแดนอย่าบังธนูดิแดนพี่มองไม่เห็น
ครับ <laughs> วิ่งอ้อมบ้าน
เออ
เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวผม
<laughs> โอเคครับนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ
มา
ได้แอดเฟกไทย
เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
คนไทย
เอาแอดเฟนเดี๋ยวโอเค อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะคนที่เล่นกับผมลิงก์ก็อยู่ด้านล่าง description นี้นะฮะก็ไปกดติดตามได้เนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมแย่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคนด่าว่า